สวัสดีครับผมสวัสดีวันวาเลนไทน์นะครับผมสวัสดีวันวาเลนไทน์วันนี้ได้ดอกไม้กันหรือยังฮะ วันนี้ได้ดอกไม้กันหรือยังนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับผมเข้ามากดติดตามเข้ามาชมคลิป เข้ามาให้ไลค์กดแชร์ให้เราคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้เราที่ช่อง Post A Channel นะครับผมผมมีโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์ ผมมีโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์มาแบบ ให้ทุกท่านแบบจุกๆเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้สำหรับเอื้องโปรโมชั่นสกุลสายวันนี้เลย สกุลสายทั้งหมดเลยนะครับผมโปรโมชั่นวันนี้นะโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์เท่านั้นนะครับผมโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์แล้วก็อ่าอ่าวาเลนไทน์นะครับผมของวันวาเลนไทน์นะครับผมแล้วก็อ่ะผมให้โปรโมชั่นนี้เจ็ดวัน ผมให้โปรโมชั่นนี้เจ็ดวัน ก็จะมีโปรโมชั่นห้าอย่างห้าอย่าง สองพัน สองพันห้าร้อย บาท ห้าอย่าง สองพันห้าร้อย บาทสกุลสาย เอื้องสายเชียงใหม่หนึ่งเลยกำลังออกดอก เอื้องสายเชียงใหม่เห็นไหมครับกำลังแทงตาดอกทั้งหมดเลยเนาะหนึ่งเอื้องสายเชียงใหม่ปกติกิโลละแปดร้อยนะครับผมสองเอื้องสายน้ำเขียวก็กำลังทิ้งใบเพื่อแทงช่อดอกเหมือนกัน นะครับผมสองโปรโมชั่นเอื้องสายน้ำเขียวก็กำลังทิ้งช่อดอกเหมือนกันสามเอื้องสายสามสีต้นอวบๆยาวๆแบบนี้เลย นะครับเอื้องสายสามสีนะรากสมบูรณ์ทุกต้นนะครับผมสี่เลยเอื้องสายน้ำผึ้งไทย เอื้องสายน้ำผึ้งไทยดอกเข้มสวยกำลังทิ้งช่อดอกเหมือนกัน สายน้ำผึ้งไทยนะครับผมต้นสมบูรณ์ครับสี่เลยสายมรกต สายมรกตยาวๆแบบนี้นะครับผมเอื้องสายมรกตต้นสมบูรณ์หายากครับดอกสีเหลืองตัวนี้เอื้องสายมรกตปกติก็กิโลละแปดร้อยสายน้ำผึ้งไทยก็ปกติกิโลละแปดร้อยนะครับผม แล้วก็เอื้องสายเชียงใหม่ปกติก็กิโลละแปดร้อยเช่นกันเอื้องสายน้ำเขียวก็ปกติกิโลละแปดร้อยเหมือนกันนะครับผมเอื้องสายสามสีปกติก็กิโลละแปดร้อยเช่นกันนะครับผม แปดห้าสี่สิบครับผมถ้าซื้อหมดนี้นะแต่โปรโมชั่นของวันวาเลนไทน์เลย ห้าอย่างนี้ในสกุลสายทั้งหมดเอื้องสายสามสีสายน้ำเขียวสายเชียงใหม่กำลังแทงช่อดอกทั้งหมดนะเอื้องสายน้ำผึ้งไทยและเอื้องสายมรกต ห้าอย่างนี้ผมให้พิเศษเลยในวันโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์จากนี้ไปได้ไปอีกเจ็ดวันคือ ห้าอย่าง สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มไปเลยสำหรับโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์ใครที่สนใจทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์สกุลสายห้าอย่าง สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มไปเลยนะครับผมรากสมบูรณ์กำลังแทงช่อดอกสวยเห็นไหมครับผมนะกำลังแทงช่อดอกสวยก็จะมีเอื้องสายเชียงใหม่นะฮะ สายน้ำเขียวสายเชียงใหม่ดอกสี ชมพูพาสเทล สายน้ำเขียวนะครับผมดอกสีอ่า ม่วงเหมือนกันนะครับผม สายสามสีนะครับผมเอื้องสายสามสีนะครับผมดอกสี มีทั้งหมดสามสีสีม่วงสีขาวสีเหลืองนะครับผมเอื้องสายน้ำผึ้งไทยนะครับผมเอื้องสายน้ำผึ้งไทยตอนนี้ดอกสีม่วงเข้มแซมขาวเอื้องสายมรกตดอกสีเหลืองนะครับผมปกติกิโลละแปดร้อยบาทครับผมถ้าซื้อหมดนี้ห้ากิโลก็ สี่พัน แต่โปรโมชั่นสำหรับวันวาเลนไทน์เนาะผมให้โปรโมชั่นจากนับจากวันนี้ไปวันที่สิบสี่แล้วอีกไปเจ็ดวันคือ ห้ากิโล ห้ากิโลนี้ห้าอย่าง มีสายสามสีสายน้ำเขียวสายน้ำผึ้งนะครับผมสายเชียงใหม่สายมรกต ห้ากิโล สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มไปเลยนะครับผมห้าอย่างนี้นะครับผมห้าอย่างนี้สวยๆนะใครที่สนใจทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หรือทักไปที่เพจบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมทักไปที่เพจบาบูสินค้าเกษตรของเราไปเลยโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์สกุลสายห้าอย่าง สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะเดี๋ยวเสร็จคลิปนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมรอรับสายโทรศัพท์ก่อนครับเรามีสินค้าเยอะครับผมไม่ต้องห่วงสินค้าเรามีตลอดนะสินค้าเรามีตลอดนะครับผมเรามีไม้นำเข้าตลอดนะครับผมเรามีไม้ป่าใหม่ๆเข้าทุกวันนะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะสำหรับวันวาเลนไทน์ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกดคนละไลค์ให้ผมหน่อยกดแชร์ให้ผมหน่อยและกดติดตามให้ผมหน่อยนะขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกคนที่อุดหนุนและเข้ามาให้กำลังใจของกับพวกเราสองคนนะครับผมใครเข้าไปติดตามผมที่เพจกล้วยไม้บาบูสินค้าเกษตรก็ได้เช่นกันนะครับผมหรือติดตามที่ช่อง Post A Channel ก็ได้เช่นกันนะครับผมสวัสดีวันวาเลนไทน์ครับสวัสดีครับสกุลสายห้าอย่างนะ สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อย